ได้เวลามาอัปเดตข่าวสารในแวดวงหนังสือและนิตยสารร่วมค้าของบริษัท nanasarn จัดจำหน่ายจำกัด ประจำเดือนกันยายน นิตยสารลิซ่าวิคลี่ฉบับ 37 วางแผงพุธที่ 26 กันยายน ปกบีน้ำทิพย์ที่มาพร้อมกับ cover story เรื่องราวในชีวิตของเธอ และพลาดไม่ได้กับคอลัมน์คู่มือความงามของสาววัยเลข 3 นิตยสารทีวีพูลฉบับ 1166 ระหว่างวันที่ 28 กันยายน ถึง 4 ตุลาคม ปกยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มที่มาถ่ายแฟชั่นในคอนเซปต์ Sweet Action พร้อมบทสัมภาษณ์เปิดใจทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก นิตยสารชีวิตรักฉบับ 1564 ระหว่างวันที่ 25 กันยายน ถึง 1 ตุลาคม ปกพันวรการและหลุยส์สกอต จากละครเรื่องท่านชายในสายหมอก และปกหลังนิตยสารชีวิตมายาฉบับ 479 พบกับข่าวฮอตๆของดารามากมาย นิตยสารนิวแคสฉบับ 75 ปกศิลปินจากค่ายกามิกาเซ่ที่มาถ่ายแบบขึ้นปกในคอนเซปต์ Minimal Wild และปกหลังพบกับ 4 หนุ่มสาวหน้าใหม่จากช่อง 3 ที่มาถ่ายแฟชั่นในคอนเซปต์เกม Ever Planet นิตยสารลีโอชิลลินฉบับ 14 ปกหญิงธัญชนก รองชนะเลิศอันดับ 2 Sexy Leo Girl Season 6 พร้อมพาทุกท่านไปชิลอินท่องเที่ยวกับทริปสุดเซ็กซี่ที่จังหวัดอุดรธานี นิตยสาร Hair World ฉบับ 43 พบกับผู้ชนะเลิศเวลล่า Trend Vision Award 2012 จากประเภท Young Talent ในเทรนด์เดรสกับคอนเซปต์ Sand Queen และอัปเดตเทรนด์สตรีทแฟชั่นจากแฟชั่นนิสต้าทั่วโลก นิตยสารโฟโต้ยูฉบับฤดูร้อน 2012 พบคอลัมน์ตามรอยมือโปรกับช่างภาพโฆษณาทิมแคดเดอร์ พร้อมผลงานระดับโลก หนังสือเพลง The Guitar Express ฉบับ 100 ฉลองฉบับที่ 100 ด้วยการอัปเดต 100 ซิงเกิลใหม่ๆฮิตๆที่กำลังมาแรงแห่งปี นิตยสารอัปเดตฉบับ 299 พบกับคุณค่าของคลอโรฟิลล์ที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องสุขภาพของเราอย่างมากมาย นิตยสาร Auto Vision and Travel ฉบับ 120 ปก All New Isuzu D-Max V-Cross 4x4 ที่จะพาเราเดินทางไปท่องเที่ยวแหล่งโอโซนอันดับ 7 ของโลก และอัปเดตรถรุ่นใหม่พร้อมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมาย นิตยสาร XO Auto Sport ฉบับ 191 ปก Honda Civic FD1 และ FD2 จากสังกัดทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ต สองคู่หูคู่ใหม่กับความเหมือนที่แตกต่างที่น่าจับตามอง นิตยสารลานโพธิ์ฉบับ 1101 ปกพระสมเด็จพิมพ์ฐานหมอนกรุเจดีย์เล็ก วัดใหม่อมตะรสบางขุนพรหม กรุงเทพมหานคร ติดตามการอัปเดตข่าวสารในแวดวงหนังสือและนิตยสารร่วมค้าของบริษัท nanasarn จัดจำหน่ายจำกัดได้ทาง www.nnctv.com